สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้กับช่องหนิงตั้มซุปตา Channel
พี่ตั้มครับ
อ่ะฮะ
แล้ววันนี้นะครับ
ว่าไง
กับภารกิจเรา
ทำไมหรอ
ถึงระยะเวลาแล้วครับ
ทำไม
ที่พี่หนิงจะต้องไปเปลี่ยนสียางเหล็กจัดฟันเนี่ย
ใช้คำว่าถึงระยะเวลาเหรอ
ถึงระยะเวลา
มันเกินไปหลายเดือนแล้วนะ
เบาๆได้ไหม
มันเกินไปนานแล้วนะ
ไม่ต้องบอกเขาหมดก็ได้
อ๋อบอกไปละ
เอาเหรอ
เพราะว่าตอนแรกอ่ะจะบอกว่าตั้งแต่โควิดระบาดมานี่เราก็ไม่กล้าไปทำคลินิกดัดฟันเลยไม่ว่าเราจะกลัวหมอหมอก็กลัวเราเหมือนกัน
ขนาดไหน อืม พูดตรงๆเลยว่ากลัว
แต่ว่าคลินิกที่เนี่ยเขาเข้าใจลูกคนไข้ไงเพราะว่าไม่มาก็คือไม่เป็นไรเพราะว่าตอนนี้ก็คืออนุโลมกันได้
เกริ่นๆนิดนึง
นะครับ ว่าไง
จัดฟันมานี่กี่ปีแล้วรู้ไหม
กี่ปีแล้วอ่ะ
ให้ทาย
ไม่ต่ำกว่า7 ปีอ่ะ
เกือบ10 ปีแล้วน้องๆ
เกือบ10 ปีแล้วเหรอ
ทำไมรู้ไหมครับ
อ่ะฮะ
คือพี่หนิงพี่ตั้มเนี่ยมีงานร้องเพลงตลอดแล้วครูหมอเนี่ยก็น่ารัก
อ่ะฮะ
พอถึงคิวนัดปุ๊บเลยไปหมอก็ไม่ว่า
ไม่ว่า
แต่ก็แอบบ่นในใจหรือเปล่าไม่รู้นะแต่คุณหมอที่น่ารักนี่เลยก็คือคุณหมอออย
<laughs> ครับ หมอออย
เริ่มจัดฟันมันตั้งแต่คลินิกอยู่ที่งามวงวาน
ครับ
ปัจจุบันนะครับคุณหมอย้ายมาอยู่แทบจะถึงหน้าบ้านเลย
ย้ายมาอยู่ที่ไหน
สาย5
พุทธมณฑลสาย5แล้วชื่อคลินิกอะไรฮะ
สมายสาย5
สไมล์สาย5นะฮะแล้วก็มีน้องๆบางคนนะฮะเคยมาสงสัยถามว่าพี่หนิงจัดฟันแล้วไม่เห็นพี่ตั้มจัดฟันเลย
ครับผม เป็นคำถามยอดฮิต
อ่ะดู
ทำไมครับ
นี่แต่ก่อนซี่เนี้ย
เออ
มันเป็นเขี้ยวซี่เนี้ยคือมันเป็นฟันเขี้ยวแล้วคือฟันพี่ตั้มอ่ะเวลาพูดหรืออะไรอย่างเงี้ยมันชอบขบกับปากล่างและปากแตกทุกวัน
จำได้ว่าปากแตกตลอดเลย
ปากแตกทุกวันเพราะเขี้ยวมันคมมากนะครับแล้วทีนี้ก็เลยแบบไปปรึกษาหมอออยบอกว่าอยากจัดฟันหมอออยก็บอกว่าจะจัดหรอฟันไม่ได้เป็นอะไรเลยนะก็เลยว่าอยากจัดครับอยากเอาเขี้ยวออกทีนี้มันก็มีปัญหาตรงนี้นิดนึงก็คือฟันมันขี่กันแต่ขี่แบบหมอแบบอันนี้ขี่แบบไม่ได้ทุเรศนะขี่สวย <laughs> ก็เลยมันไม่เป็นไรครับหมออยากทำหมอก็เลยจัดให้จัดได้ไม่ถึงปีอ่ะก็คือเอาออกแล้วคือในความรู้สึกเราอ่ะเราคิดว่าจัดฟันแล้วเราจะผอม
นี่คือความคิดเดียวกันเลยนะ
จัดฟันแล้วเราจะกินอะไรไม่ได
อันนี้ความคิดจัดฟันแล้วอยากผอมใช่ไหม
้ ชา
อันนี้ของพี่หนิงนะจัดฟันแล้วอยากให้หน้ายาวหน้าเรียว
อุ้ยแต่หน้ายาวมากเลยนะตอนเนี้ย
เปล่าสรุปไปเสริมคาง
<laughs> ให้หน้ายาว
<laughs>
แล้วคือยังไงรู้ไหมทีนี้ปุ๊บเราก็เลยจัดฟันได้ประมาณไม่ถึงปีก็เลยบอกหมอเขาออกแล้วพอละไม่พอมาแล้วหมอยาลดความอ้วนก็เอาไม่อยู่ตอนเนี้ย
คือหลายคนคิดว่าจัดฟันแล้วจะต้องผอมแน่ๆ
พอเราชินอ่ะเราก็กินเหมือนเดิมพอเราจัดเสร็จแล้วนะครับที่ขาดไม่ได้ของพี่ตั้มนะก็ต้องเป็นรีเทนเนอร์อันนี้เป็นคู่ที่2แล้ว
คู่ที่2 แล้ว
คู่แรกมันเป็นใสๆก็ยังไม่พังหมอออยทำดีมากก็ยังไม่พังแต่ว่าคู่เนี้ยอยากมีสี
อยากมีสีสัน
เกิดวันศุกร์ชอบสีฟ้าสีน้ำเงินแบบนี้เดี๋ยวใส่ให้ดูนะ
ใส่ให้น้องๆดู
ใส่ให้ดูก่อนไปหาหมอหมอเห็นฟันจะได้ไม่แบบว่าเฮ้ยทำไมทำไปแล้วไม่ใส่เดี๋ยวฟันล้ม
ให้เห็นตอนใส่เลยเหรอ
ให้เสร็จตอนใส่เลย
แล้วคนกินข้าวอยู่จะอ้วกไหมอ่ะ
ไม่อ้วกมันเป็นการใส่ที่น่ารักมาก
ใส่สิ
ดูนะ ไม่เดี๋ยวบอกก่อนนะ
อ่ะ
อันนี้ไม่ได้ใส่มาประมาณหมอห้ามว่าผมนะไม่ได้ใส่มา 3-4 เดือนแล้วอะแต่คือจะยัดเข้าไหมแต่พยายามจะยัดครับ
อ่ะ นะครับสำหรับน้องๆนะ
อ่ะฮะ
ที่อยู่ละแวกแบบพุทธมณฑลศาลายาสาย5สาย4อะไรอย่างเงี้ยแล้วอยากจัดฟันมองหาคลินิกจัดฟันอยู่นะ
ครับผม จ้ะ
มาที่นี่ได้เลยคุณหมอออยใจดีนะครับชื่อคลินิกว่าสไมล์สาย5นะ
นะครับใส่รีเทนเนอร์เสร็จก็ต้องพูดอย่างนี้นะ
ต้องพูดอย่างนี้นะเพื่ออะไรครับ
โอเค จะได้เห็นว่าทำรีเทนเนอร์มาตอนนี้นะครับก็นะครับเดี๋ยวจะพาน้องๆไปดูบรรยากาศนะครับในคลินิกกันบ้างดีกว่าว่าพี่หนิงจะไปเปลี่ยนสีดัดฟันเป็นสีอะไรนะเอานะเดี๋ยวไปเลือกด้วยกันนะ
ไปดิ
ไปกันเลย
วิดีโอนี้อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรแนะนำผู้ใหญ่ เฮ้ ผู้ใหญ่ต้องแนะนำเด็กสิ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งกันด้วยนะ
พี่หนิงนี่เดี๋ยวเราไปที่คลินิกจัดฟันเลยไหมเนี่ย
ทำไมหิวหรือเปล่า
ก็นิดนึงกินข้าวได้ไหมล่ะ
ไม่กินกินไม่ได้ขอร้องอย่าเพิ่งกินเลยนะเอาแบบว่าทำภารกิจจัดฟันให้เสร็จแล้วเราค่อยกินข้าวได้ไหม
ทำไม อะ ทำไมกินไม่ได้อ่ะ
ตาม
เออ
หมออ่ะเข้าไปปุ๊บเขาจะมานั่งแคะขี้ฟันให้เราอย่างเงี้ยหรอมันไม่ใช่ปะวะ
อ้าว
อาย
อายทำไมคนเยอะแยะเออ
ไม่เอาไม่เอาอายคือแบบว่าทำทุกอย่างให้มันเรียบร้อยแล้วเราค่อยกินข้าวกันดีกว่า
อายใช่ไหม เอองั้นเดี๋ยวไปคลินิกเลยเหรอ
ไม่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 
อ้าวแล้วไปไหนอ่ะ
วันเนี้ยเป็นวันที่ไม่ได้มาจัดฟันนานมาก
อ่าฮะ
เราจะต้องแบบมีค่าปิดปากดีกว่า
<laughs> ข้าปิดปากหมอเหรอหมอมีแมสแล้วไงหมอก็ปิดอยู่
ไม่ใช่
คนละปิดเหรอ
ซื้ออาหารไปให้หมอกิน
อะไรเดีย
เดี๋ยวไปซื้อนี่ดีกว่าแบบอาหารแซ่บๆไก่ย่างส้มตำปูปลาร้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
แซ่บๆหรอ ใช่ไหม
เออหมอถูกใจแน่เลยหมอ
เออ นี่เดี๋ยวตรงเส้นบรมเนี่ย
เออ
มีไก่ย่างส้มตำน่ากินมาก
เออใช่มีอยู่ร้านหนึ่งไก่ย่างบางตาล
ไก่ ที่พ่อค้าเสียงดังๆอ่ะ
โอ้ยดังชิบหาย
<laughs>
โวยวายเก่ง
เนี่ยก็เป็น character
เออแต่น่ารักนะ
โอเคป่ะ ครับผม
น่ารัก
น่ารักไปกี่ทีก็คือจำเราได้ตลอด
ใช่
นะครับโอเคเดี๋ยวไปแวะซื้อส้มตำให้หมออ้อยก่อนดีกว่าจ้า
เดี๋ยวตอนนี้นะครับเราก็จะมาซื้อไก่ย่างส้มตำไปฝากหมอก่อนเดี๋ยวเราไปเลือกไก่ด้วยกันครับ
ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับผมที่คลินิกทำฟันสไมล์สาย5นะครับจองคิวไว้แล้วตอน 11 โมงโอเคเข้าไปเลย ถึงคิวแล้วถึงคิวแล้วครับทุกคน
หมออะไรครับ
สวัสดีครับ
อันนี้มีของมาฝากครับ นี่นะครับคุณหมอออยของพี่หนิงพี่ตั้มนะครับนี่ ที่บอกว่าย้ายจากคลินิกงามวงวานมาอยู่หน้าบ้านแล้วครับ
<laughs> ย้ายมากลัวไม่มาทำ
ครับ
<laughs> ก็เริ่มจาก อมน้ำยาฆ่าเชื้อก่อนนะครับ30 วินาทีแล้วบ้วนทิ้งนะครับ น้องๆที่อยู่แถวๆนี้นะครับก็แวะมาที่นี่ได้เลยนะครับ หมอใจดีนะฮะ ไม่เหมือนที่อื่นนะครับที่บอกว่าไม่เจ็บไม่เจ็บนะ <laughs> เจ็บนิดเดียว
เสร็จแล้วครับตอนนี้นะครับนี่พี่หนิงเปลี่ยนเหล็กสีจัดฟันนะครับจากตอนแรกเป็นสีดำนะครับตอนนี้เป็นสีฟ้านี่
สีเดียวกับคลินิกเลยอ่ะ
ใครสนใจนะครับก็มาที่นี่ได้เลยนะครับอยู่ที่สาย5นะครับชื่อคลินิกว่าสไมล์สาย5นะครับ
แล้ววันนี้นะครับพี่หนิงก็ได้เปลี่ยนสีเหล็กดัดฟันเรียบร้อยแล้ว
เป็นไงสวยไหมสีนี้
เป็นสีฟ้า
สีฟ้าพาสเทล
นะครับ นะครับผมที่นี่นะครับไม่ได้ว่ามีแต่ดัดฟันอย่างเดียวนะ
มีอะไรบ้างพี่ตั้มว่าไปเลยครับ
ยังมีอุดฟันฟอกสีฟันฟันเป็นมีปัญหาอะไรคือหมอจัดการได้ให้หมดเลย
ใช่
นะครับ
ว่าใครที่แบบว่ามีหินปูนที่ฟันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะมาที่นี่นะรับรองเกลี้ยง
ขูดหินปูนให้ด้วย
ขูดหินปูนด้วย
ขูดแบบไม่เลี้ยงคนไข้อ่ะคือแบบว่าขูดให้หมดเลยไม่ต้องแบบว่าขูดแล้วก็เก็บไว้ก่อน
พูดถึงเรื่องนี้แล้วหลายคนอาจจะกลัวนะครับเพราะว่าเคยไปขูดมาแล้วนี่คืออะไรรู้ไหม เลือดกระเฉาะเต็มหน้าเลยรุนแรง
ไอ้นี่คือหมอละเมียดละไม
ที่นี่นะครับรับรองขูดนะไม่มีเจ็บแล้วก็ไม่มีเลือดซิบรุนแรงเลย
ครับผม ก็อาจจะมีบ้างตาม
ไหลฟัน
ซี่ฟันแต่ว่ามันไม่ได้แบบว่าไม่ได้เหมือนแบบว่าโรงพยาบาลที่แบบขูดแบบเนี่ยป้าของหนิงอ่ะ
ใช่
ป้าสมพรเนี่ยกลัวการขูดหินปูนมาก
กลัวมาก
แล้วก็แม่พี่ตั้มก็คือกลัวมากเพราะว่าเขาไปขูดแบบตามโรงพยาบาลที่เขาขูดแบบมือหนักๆอ่ะพูดง่ายๆพามาที่นี่
เราก็เลยลากมาที่นี่กันเลย เป็นยังไงครับกระแสตอบรับ
ติดใจอยากขูดทุกครั้งหลังอาหาร
กลายเป็นลูกค้าประจำที่นี่ไปแล้วนะ
นะครับผมก็ทำดีมากที่นี่นะฮะและนี่หมอก็บอกว่ารีเทนเนอร์พี่ตั้มก็ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ
ใช่ ต้องกระซิบนิดนึงนะ
ว่าไง
สำหรับน้องๆนะครับหรือว่าใครที่อยากจัดฟันนะ
อ่ะฮะ
มาที่นี่รับรองแป๊บเดียวเสร็จ แต่เคสพี่หนิงเนี่ยเป็นเคสที่พี่หนิงดื้
ดื้อมาก
อมากเพราะว่าขี้เกียจมามั่งไม่อยากมามั่งติดงานมั่งงานร้องเพลงเยอะอะไรอย่างนี้
พี่ อ่ะฮะ ที่นานเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับหมอออยเลยนะเกี่ยวกับมือ
ทำไมฮะ
<laughs> นะครับ
<laughs> นะครับเพราะว่าย้ายมาที่คลินิกสาย5เนี่ยหมอออยก็แอบกระซิบมา น้องหนิง
อ่ะฮะ
หมอย้ายมาอยู่หน้าบ้านแล้วหนูต้องมาบ่อยๆนะ
ครับถ้าเกิดหมอบอกว่าถ้าเกิดยังไม่มาอีกอ่ะหมอจะย้ายไปอยู่ในบ้านเราแล้วนะ
<laughs>
<laughs> สำหรับวันนี้นะครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด
กดแชร์
Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะหิวข้าวมากวันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะเพราะว่ากินไม่ได้
Subscribe ใช่ ทำไม
เดี๋ยวหมอต้องมานั่งแคะขี้ฟันให้อีก
<laughs>
ไปแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย